โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนโต๊ะล้มนะฮะทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็มีฟุตบอลลาลีกาสเปนนะ ที่กลับมาเตะเป็นคู่แรกนะครับ ระหว่างเซบียาพบกับรีเบนติสนะครับทุกคนอ๋อคู่นี้ทำการเตะในเวลาตีสามของบ้านเรานะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์ว่าทีมไหนมีโอกาสที่จะชนะมากกว่านะครับอ่าเราก็มาวิเคราะห์ทีมแรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับทีมแรกเซบียานะครับทุกคน ฟอร์มนัดล่าสุดนะครับเพิ่งไปชนะ เอ้ยเพิ่งไปเสมอแอตเลติโกมาดริดมา สอง ประตูต่อ สอง นะครับทุกคนในบ้านนะ ส่วนรีเบนติสนะครับทุกคนไปชนะเรอัลมาดริดมาในบ้านตัวเอง สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับทุกคนแหมผมว่าคู่นี้สูสีนะ แต่ผมว่าฟอร์มเซบียาจะเหนือกว่านิดหน่อย เพราะว่ารีเวนติสนะฟอร์มชนะมาก็จริงนะ แต่ฟอร์มก่อนหน้านี้ไปทั้งแพ้ทั้งชนะทั้งเสมอ เสมอซะเป็นส่วนใหญ่นะ เสมอมาแล้วก็แพ้ แพ้มาแล้วก็เสมอ ก็เพิ่งมาชนะ ส่วนเซบีย่านี่ฟอร์มก็ถือว่าเสมอก็เยอะนะ แต่ก็มีชนะด้วยปนเปื้อไปนะทุกคน ผมก็เลยจะให้เซบีย่านะทุกคน ชนะรีเวนติส สกอร์ที่ทายผมว่าน่าจะประมาณ สามหนึ่ง อ่ะทุกคน ขาดไปไหม ขาดไปนะ เอ่อ ผมก็ให้ไปให้เซบีย่าแล้วกันเนาะ ว่าเซบีย่าน่าจะ น่าจะฟอร์มดีกว่าหลังจากไม่ได้เตะมานานนะครับ โอเค ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจ กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปมาวิเคราะห์ฟุตบอลให้ทุกคนได้ดูเพลินๆดูเล่นๆไปนะผมไม่ได้อะไรมากมายหรอก แค่อยากทำวิดีโอให้ทุกคนเข้ามาดูว่างๆอะไรอย่างเงี้ย สำหรับ สำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้เนาะ ให้เซบีย่าแล้วกัน ขอบคุณมากครับ